หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าปลาจะพองลมไหม อยากรู้ว่ามันพองลมได้หรือเปล่านะคะ มันจะผึบพองขึ้นมาได้ไหม ผึบ ไหนดูสิ เฮ้ มันไม่พองแล้วอ่ะพี่เจ โอ้พองแล้วนี่ไง
เลย
นี่ไง นี่ไง
<laughs>
นี่ไง เห็นไหม
เห็น
เห็นไหมนี่ปลาพองลมได้ด้วยอ่ะ
เห็น อย่างกับปลาปัก
ปลาอะไรก็ไม่รู้
อย่างกับปลาปักเป้า ทีนี้เอาลงได้ยัง
เดี๋ยวดูซิ เนี่ย โอ้ พี่เจลองถือดูสินี่ลูก มาถือไว้ ถือไว้ โอ
เอาลูก้แล้วลูกแล้วป้าดิเอาลูกแล้วลูกแล้วป้า
ไหนดูสิ ปลาปักเป้าเหรอ
ใช่ เมื่อกี้หนูเห็นน้ำหนาม
อ๋อ มันมีหนำหนาวน้ำพุงมันด้วย โอ้ มันพองลมกลมเลยเนี่ย โอ้ เป็นวงวงท้องมันก็เป็นวงวงด้วย ว้าว Amazing มากเลยอ่ะ ปลาอะไรเนี่ย
นี่ไง นี่ไงหนามเล็กๆเนี่ย
อ่า ปลาอะไรโอ้ย มีหนามเล็กๆตรงท้องเลยใช่ไหม
ใช่
ให้ดูสิ เราช้อนมาได้เมื่อเช้า ตอนเราลงไปจับปลาไหนดูปากมันอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆสิคะ
อยู่นิ่งๆนะ
โอ้ ดูปากมันสิ ว้า
ขอดูปากมันหน่อย
อืม นี่ไง นี่ไง
โอ้โห น่ารัก
ว้าว เขาจะมีการป้องกันตัวในการพองลมมีตาด้วยนะ มีตาด้วยนะ
แม่
หืม
วิธีป้องกันตัวของมันนั่นก็คือ
มันพองลมไงคะ
ใช่
โอ้ย ลอยเป็นแบบลูกบอลในน้ำเลยเนี่ย
ใช่อย่างกับลูกบอล
อืม พองตัวในน้ำ
ตายยังอ่ะ
มันแกล้งตายหรือเปล่าเนี่ย ใช่เลยมันแกล้งตายแน่เลย มันพองลมหลอกเราว่ามันตายแล้ว มันก็พองลมขึ้น เดี๋ยวดูซิว่ามันออกมาจากถุงสิ ไม่กล้าจับอะกลัวมันมีพิษน่ะ ป๊ามาดูเร็วๆมาดูมันพองลม
ปลา มันพองลงแล้วน่ะ มันกลายเป็นลูกบอลไปแล้วน่ะ
ป๊ามาดู ป๊ามาดูเร็ว มันพองลมแล้วอ่ะ
เฮ้ย
นี่กลมๆเลย
มันจับมาเนี่ย
ไหนอ่ะ
ซ่ามาดูแล้วซ่า นี่ไง พองลมเป็นกลมๆเลย
อย่าจับมัน
อย่าอย่าซ่าอย่าจับมันนะลูก
มีพิษ
พอลงน้ำปุ๊บหายเลย ฉันก็ไม่พองลมแล้วเดี๋ยวฉันขึ้นบกฉันก็พองลมขู่